สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาไต่ PVP กันแบบสดๆเรียวๆเลย <laughs> นะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี สายฟรีจริงจังนะครับเปิดได้อาจารย์เลเกนมาแล้ว <laughs> ผมไม่ได้อัดคลิปนะเปิดเล่นๆนะครับอ่าแปดสิบใบก็ไม่เล่นเนาะมือมือ <laughs> อยากจะตีมือตัวเองจริงเลยนะครับเออก็คือมันมันกดอะครับกดตู้เนี่ยมือผมเนี่ยจริงๆ ไอ ดี เนี่ยมันจะมีตั๋วสองร้อยใบเนาะ จะมีตั๋วสองร้อยใบนะครับเออมันมันจะมีตั๋วสองร้อยใบนะครับผมแบบมือไงมือมันซนไงช่วงนั้นแบบกำลังสลึมสลือเล่นฟาร์มอยู่ๆมือมันซนไปกดเอาเล่นแล้วสิบยี่สิบใบเอาไปไปเอามาแปดสิบใบนะครับโอ้โหนี่นะกดตู้นี้ไปจนได้อาจารย์เลเกนมาเรียบร้อยนะครับตั๋วก็เหลือร้อยกว่าใบก็ไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ มันต้องกดล่าสุดเนาะ อันนี้นะครับได้อาจารย์เลเกนมานะครับตอนนี้ไม่มีกบนะครับขาดกบกี่ตัวขาดกบสิบเอ็ดตัวก็ถึงจะปั้นแม็กได้เพราะว่าเพิ่งเอากบไปปั้นม็อบไปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาไต่ PVP กันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยขอไปรับรูบี้กันก่อนตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับไม่รู้จะไต่ได้แรงอะไรนะที่มาไต่แรงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า จะเอารูบี้ไปเปิดหากบนะครับเพื่อที่จะเอามาปั้น Ranger ไอตัวอาจารย์เลเกนนี่แหละนะครับเปิดได้คู่เทพเดือนนี้เลยนะครับเดือนอ่าท่านไอก็ได้คู่เทพมานะฮะเนี่ยอันเบโดกับไออันนี้ก็ได้ <laughs> ม็อบกับอาจารย์เลเกนมาถือว่า ดวงดีอยู่เหมือนกันนะไอดีนี้นะครับมาเดี๋ยวมาไต่กันดีกว่าผมไม่รู้นะครับว่าผมจะไปจบที่ rank อะไรนะครับก่อนอื่นเลยต้องคัดทีมตีตอนนี้เราอยู่ประมาณเพชรสามนะครับอยากจบประมาณสักเพชรสองเพชรหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะครับ คิดว่าไม่น่าจะดันขึ้น Master ได้ในคลิปนี้นะเดี๋ยวมาดูว่าจะดันขึ้นถึงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ขอเปิดเสียงเกมนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเน้นทีมแรกนะครับปั้นมา เดี๋ยวอาจารย์เลเกนมาน่าจะมีตัวแทงเพิ่มอีกหนึ่งตัวละน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าอันเบโดเนี่ยบางทีกระโดดแล้วมันปล่อยกองหน้าเขามา อ่าลุมกระตืบกองหลังเราเนาะแต่อาจารย์เลเกนเนี่ยแหละจะเป็นตัวยืนให้ผมนะอ่ายืนแทนอันเบโดแบบอันเบโดกระโดดไปอาจารย์เลเกนก็มายืนรับ damage ต่อรับช่วงต่อประมาณนั้นทีมผมก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับอ่ะ โอเคนะครับ นี่อันนี้ก็ชนะนะครับสบายๆ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะไต่อยากไต่ขึ้น Master เหมือนกันนะไอดีนี้นะไม่รู้จะไต่ถึงหรือเปล่าโอ้ตกมาทองหนึ่งอ่ะดูดิแต้มอย่างเฟอนะครับ เฟอจัดนะฮะ อันนี้ไหวอยู่นะครับดาวินชีไม่เท่าไหร่ดาวินชีค่อนข้างเบาบางนะครับสู้ไหวนะครับสำหรับดาวินชี อ่ะผมกดช้าไปนิดนึงจะเป็นไรไหมเนี่ย ไม่น่าเป็นไรหรือว่าเป็นเฮ้ยทำไมเราไม่ปล่อยทีมแรกอะเดี๋ยวก็แพ้ <laughs> ไปกดปล่อยทีมสองนะครับ อ่ะต้องเอาแรกมาหน่อยนะครับเพราะว่าเอเลนมันเป็นธาตุไม้เนาะต้องเอาธาตุไฟมาจัดการหน่อย เฮ้ยโอ้โหตัวบินเขาเข้าบ้านเราวะ อ่ะเราต้องหวังพึ่งม็อบแล้วนะครับให้ม็อบลอบสังหารตัวบินนะเออให้ม็อบลอบสังหารตัวบินสวยนะครับม็อบถือว่าติดอยู่นะ skill ติดอยู่ผมคาดคิดว่าถ้าอาจารย์เลเกนมาเล่นคู่กับม็อบเนี่ยเฮ้ยน่าจะน่าสนใจนะน่าจะติดแบบดีจัดเลยอะเนาะเล่นทั้งอ่าคู่หูเขาอะเนาะอ่าทั้ง ลอบสังหารทั้งสองตัวเงี้ยนะน่าสนใจว่าน่าจะโหดอะผมมองนะเออนะครับอ่ะพลิกชนะมาได้นะครับผม โอเคมา นี่นะครับขึ้นเพชรสามละนะครับอ่าเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสามนาทีผมขอสักอ่า สี่สิบเกมอ่ะสามสิบรูบี้ซื้อไปเลยสี่สิบผลนะครับไม่รู้จะไต่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวลองดูอาจจะมีแพ้มีชนะนะครับก็ไต่กันไป ยาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปจบที่แรงอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยากได้รูบี้ไปเปิดกบเนี่ยแหละนะฮะชินจังเนี่ยผมสู้ไหวนะเพราะว่าเรามี damage ม็อบธาตุไม้แต่มันมีแสงด้วยดิ ผมไม่น่าจะมีตัวธาตุมืดไปเคลียร์น่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าม็อบเนี่ยข้อเสียเขาคือเบาบางนะครับอ่าข้อเสียของม็อบเนี่ยคือเบาบางนะครับแต่เรื่องอ่าเล่นกับทีมที่มันดีๆเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะ ทั้งความสามารถทั้ง skill ตัวละครถือว่าผมว่าโอเคนะเล่นกับทีมที่ค่อนข้างมี ranger เสริมอะแต่ถ้าไปเอาตัวเดียวแบกๆมันไม่เหมือนรีซิโร่อยู่แล้วมันไม่ได้นะครับ รีซิโร่นี่คือ the best สุดละนะฮะเอาเป็นทางตัวเสริมไปจะดีประมาณนั้นนะครับอันนี้ ปั๊บ เขาก็มีอันเบโดนะอาจจะเราน่าจะไหวอยู่นะฮะ อ่าเรามีม็อบนะ อ่าอย่าไปกลัวนะครับ ตบไม้กระจายนะครับบอกเลยม็อบ <laughs> เออ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันเป็นเกมเล่นเองนะเกมป้องกันผมก็น่าจะแพ้ยับอะ <laughs> แต่เกมเล่นเองเออมันดูแบบดูดีนะฮะ โอเค เอ่อ โอ้โหน่าจะไหวนะมันมีอ่า น่าจะไหวน่าจะไหวนะครับถ้าอ่าไม่โดนแบบมายากลถ้ามายากลเกียร์เขาไม่ได้ดีมากน่าจะไหวอยู่ทีมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับ มา ไป กดออโต้ไปเลยครับ ไหวไหมไหวไหม ไหวหรือเปล่า โอเคนะครับเหมือนเหมือนอันเบโดเราจะพอไป ถูถูไถๆกับมายากลเขาได้อยู่ <laughs> เอาได้ไหมได้ไหมนะครับไหวหรือเปล่าเอาแค่นี้นี่ไงบาวชาละวันทำงานนะครับ อ่าบาวไกลทองนะครับตีกระเด็นตีกระเด็นนะฮะพัดไปเลยน้ำแข็งไฟอันนี้เอาชัวร์นะเอาชนะนะครับเล่นแบบนี้ ใช้เทมไปเลยครับผม เรียบร้อยน่าจะชนะละ ชนะป่ะชนะป่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้เพชรสามโอ้เพชรสองมันสองพันสองพันสามเลยเหรอแต้มโคตรเฟ้อนะฮะ อาทีมนี้น่าสนใจนะ เออแต่เขาไม่หยุดห้าวิสองตัวลองไปเจอดูว่าเราจะไหวกับหยุดห้าวิเขาหรือเปล่านะ เอาผู้พิทักษ์ไปช่วยด้วย <laughs> กลัวนะครับแอบกลัว เอามา ปล่อยไปนะครับ เฮ้ยไหวไหมเนี่ย โหไม่น่าไหวอ่ะนะครับเอเลนเขา สร้างกองทัพได้ น่ากลัวนะ <laughs> เออเอเลนเนี่ยน่ากลัวอยู่เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับหยุดห้าวิติดด้วยอ่ะมีโอกาสนะครับมีโอกาสอยู่เขาพัดมาก่อน ไปน้ำแข็งไฟนะครับ อ่ะอันเบโดเราได้กลุ่มอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เอ้ยมีโอกาสนะมีโอกาสชนะอยู่นะ เสียดายผมไม่ได้หยิบตัวบินมานะถ้าหยิบตัวบินมาน่าจะหลอยป้อมได้อยู่นะยื้อขนาดนี้เนาะ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ไป พลิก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  ได้ไหมได้ไหม จะทำได้หรือเปล่าโอ้โห โดนเสกยับยับเลยทุกคน เอาไหวอยู่นะเมื่อกี้อ่าไอซันซันตาจิ๋วอะเนาะเออแซลลี่ซันตาจิ๋วนะครับเสกผมเป็นต้นคริสต์มาสยับยับเลย โอ้ย โอ้โหใจเย็นนะ <laughs> เอาเริ่มเจอแต่ตึงๆละนะฮะ อันนี้ก็ตึงนะเนี่ยตัวบินนะฮะ แต่ถามว่าไหวไหมไหวนะเพราะว่าตัวเก่าเยอะอยู่เหมือนกันเนาะเอาลองดูนะครับ ไป ไต่เป็นอะไรที่ยากมากเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมไม่แน่ใจว่าผมจบเพชรหนึ่งไปยังนะรับแบบรางวัลไต่เพชรหนึ่งไปยังถ้ารับไปแล้วก็เสียดายอะ <laughs> ว่าจะเอารูบี้ที่ขึ้นครั้งแรกไปเปิดหากบนะจะได้ไปปั้นอาจารย์เลเกนแม็กต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยไหวปะไหวปะ โอเคอ่ะผมชอบนาพัดก่อนนะแต่ตอนนี้เราโดนแร่พันยับยับเลยอ่ะเฮ้ยทำไมแร่พันมันติดดีจัง <laughs> ผมสังเกตมานานแล้วแร่พันติดดีมากเลยอ่ะวันนี้นะผมไต่ พี พี วันเนี้ยทั้งวันอ่ะเจอแร่พันติดอย่างดีเลย ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคนนะ เหมือนว่าเขาปรับให้แร่พันมันโหดขึ้นป่ะ ติดดีจัดเลยอ่ะนะฮะ เนี่ยผมไม่มีแร่ปล่อยอันเบโดเลยอ่ะดูดิ เพราะว่าเอาแร่ <laughs> เอาแร่ไปปล่อยแต่ตัวนั้นไงเอาแร่ไปปล่อยแต่ม็อบไงไม่มีแร่ปล่อยอันเบโดเลยนะฮะ โอเคพ่ายแพ้ไปนะฮะ น่าจะเป็นอะไรที่ยังยากอยู่นะครับสำหรับตอนนี้เนาะแหมเสียดายเนาะ Ranger ไม่มีค่าแฝงถ้ามีค่าแฝงนะปล่อยตัวได้เป็นกลุ่มขนาดนี้นะ บอกเลยว่าน่าจะไต่ Master สามผมว่าขึ้นได้นะ เออ Master สามเนี่ยผมว่ามีโอกาสลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ น่าสนใจนะฮะ อ่ะเท่าที่เราทำได้ก็แล้วกันนะครับ โอเค อุ๊ยโอ้โหตายเรียบเลยวะ เอา ไหวหรือเปล่าไม่รู้อะทุกคน มันเริ่มตึงเปี้ย <laughs> เริ่มตึงแบบตึงเปี้ยนะฮะ เฮ้ยโอ้โหจะโดนตัวบินตีป้อมพังอีกไหมเนี่ย โอเคเขาพัดเรามาก่อนแล้วทุกคน พัดส่วนไป น้ำแข็งไฟไปเลยครับ ได้ไหมได้ไหม ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า โอเคนะครับมา ไหวอยู่ไหวอยู่อันเบโดเรา โอเคนะครับชนะอยู่ โอ้ย ยังเหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> โดนตีเหรออ๋อนึกว่าโดนตี อ่ะไปลองไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับทีมนี้โอ้ยสิบห้านาทีขนนกเลยต้องสามสิบอ่ะซื้อมาเยอะไปแน่เลย <laughs> สิบห้านาทีนะฮะเอามา โอ้เขามีทางคอมโบและหนืดอะ น่ากลัว ถ้าผมเอาเขาไม่ลงนี่ผมไม่มีแร่ปล่อยนะเนี่ยโดนแร่หนืดนะเนี่ยโมดูริยาอย่างเงี้ยนะครับ เอาทำลายกองทัพเขาไปก่อนนะฮะน่ากลัว ไหวปะเนี่ย ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะ โอ้โหตอนนี้กระตุก เรียบร้อยหลุด โอ้ยไต่อะไรยากมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไต่ก่อนแล้วกันเนาะคือมันมันอัดไปด้วยไม่ไหวว่ะนะครับอัดไปด้วยแล้วไต่ไปด้วยมันมันกระตุกนะครับเดี๋ยวผมขอไปไต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าผมจะไต่ได้แรงอะไรนะครับผมโอเคนะครับผมก็น่าจะได้แค่นี้จริงๆอ่ะเพราะว่าเหลืออีกประมาณ สองนาทีละ <laughs> ก็เหลือขนนกเก็บไว้ดันครั้งหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปไต่ตอนไต่แรงก็ ประมาณนี้นะครับได้มาแรงหนึ่งนะครับจากเพชรสามเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะปรับอ่าเดี๋ยวผมจะปรับเกียร์นะครับให้มันดีกว่านี้อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับเกียร์ให้ดีกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาดันกันใหม่เวลาต้องเอาสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงไม่พอ <laughs> นะครับก็ผมว่าถ้าดันจริงๆเนี่ยไปเพชรหนึ่งได้นะครับรีหาทีมไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ก็อ่ะจบเพชรสองก็ถือว่าดีใจนะครับดีใจเพชรสองมันได้รูบี้เท่าไหร่ จบลีกนะครับเพชรสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบก็โอเคนะครับ เดี๋ยวหานิดหน่อยก็น่าจะเปิดได้สักรอบนะครับผมอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่จบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ